มาอีกแล้วมาอีกแล้วสวยๆเลยครับผม นั่นครับผมพี่น้องปลายัง นี่ อ๋อเบิ่งเนี่ย นั่นครับพี่น้องอุ้ยสวยๆสวยๆ เบ็ดปลาด้วยนี่พี่น้อง นี่ นี่ครับนี่ครับ ปลาคอพี่น้องนี่บ่รู้ตุยยัง นี่ครับผม สวัสดีตอนเช้าครับผม เมื่อคืนพี่น้องดึกจักหน่อยครับผม ออกมาใส่เบ็ดอยู่หน้าเจ้าของครับ เหยื่อจิ้งหรีดครับผม แล้วก็ได้ใส่เบ็ดกบน้ำพี่น้อง เบ็ดกบก็ใส่ตาม ทางน้ำเนาะพี่น้องเนาะตามทางน้ำตาม มุมให้หน้าใกล้ๆห้วยใกล้หยังพี่น้อง มองที่เป็นแต่มีกบมีหยังครับ แล้วก็ เบ็ดปลาก็เป็นจิ้งหรีดครับก็ได้ให้หน้าแน่แล้วก็นอกให้หน้าก็มีน้อยหนึงอยู่ข้างสาก็มีน้อยหนึงครับผม เมื่อคืนก็ดึกแล้วพี่น้อง4 ทุ่มกว่าๆผมออกมาใส่ครับ กว่าสิแล้วกว่าสิหยัง ก็เลยบ่ได้ยามครับผม พอเมื่อคืนก็ย่างกลับย่างก็ยังบ่มีหยังบ่มีผลงานให้ได้เบิ่งครับ เช้านี้มาลุ้นกันพี่น้องว่าสิมีผลงานบ่เนาะพี่น้องเนาะ สิมีปลาพอได้ออมได้แกงมีกบพอได้ ปนได้ออมได้ผัดบ่เนาะพี่น้องเนาะไปลุ้นน้ำกันครับ จากที่เคยใส่หยังใส่มากกะบ่เคยพลาดพี่น้องกะพอได้อยู่ได้กินครับอ่ะไปกันเลยพี่น้อง ขอให้มันๆครับผม มี ข้างหลังเฮาแล้วก็ ช่วงข้างๆทิ้งหน้าพี่น้อง ข้างๆทิ้งหน้า เทื่อกบหมุนกบยังส่วนอยู่ข้างๆทิ้งหน้าเนาะพี่น้องเนาะอ่ะไปรุ่น แถวข้างทิ้งหน้ากันก่อนพี่น้องอ่ะไปกันครับผม ข้างทิ้งหน้ามีอยู่เบ็ดสองหลังพี่น้องแล้วก็แงบหลังนึง แงบผมใส่แต่มือก่อนยังบ่ได้มาเบิ่งครับผม ใส่ไว้แล้วมันบ่ได้ผมก็ได้ย้ายมาไว้หม้องนี้ก็ยังบ่ทันได้เบิ่งก็เดี๋ยวมาเบิ่งกัน เหยื่อคือเก่าพี่น้อง คือเก่า หลังนั้นมีรอยกินครับแต่ว่าบ่ได้โตพี่น้องข้างในน่ะ มีรอยกินแต่ว่าบ่มีโต เงียบอยู่นี่ครับ เงียบมีหยังบ่ ใส่ไปสองมือแล้วพี่น้อง เอา <laughs> พี่น้อง มันสิออกจังไดล่ะบัดนี้ โอ้ย อสรพิษ น่าสิเป็นงู ปลางูหยังพี่น้องบ่มีพิษมีภัยดอกครับนะครับ นั่น เดี๋ยวค่อยหาวิธีซอยพี่น้องไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน เดี๋ยวไปหาวิธีซอย อ่ะ เบ็ดซองแรกบ่โดน เดี๋ยวไปลุ้นกัน มุมนั้นครับ ข้างห้วย ตรงนั้นเป็นห้วยพี่น้อง ไฮ่นาเฮามุมนั้น อาจสิได้ลุ้นอยู่ เดี๋ยวมุมนี้ใกล้ๆ แล้วก็สิไปพาไปย่างสาไปทางฝุ่นพี่น้อง อ่ะ โอเคครับ ไปต่อกันครับผม มาเบิ่งต่ออีกสองหลังข้างหน้านี่พี่น้อง ฝั่งนี่ติดห้วยครับ แล้วก็สิมีไปเลาะ ไปทางฝุ่นอีกที่ก็มีคือกันพี่น้อง เบิ่งสองหลังอยู่นี่ก่อน นั่นครับผม พี่น้อง สวยๆ สวยๆ ตัวกำลังงาม นี่ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว นี่ก็สวยๆ กำลังงาม แต้มแรกมาแล้วครับ สำหรับเบ็ดกบพี่น้อง และแต้มแรกมาแล้ว อ่ะ โอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับผม หมานแต้มหนึ่งแล้วครับผม อีกหลังหนึ่งอยู่มุมเลยครับ อ่ะ ลุ้นกัน มุมเลยพี่น้อง อุ้ย คันเบ็ด คันเบ็ดเข้ามา แก่คันแท้พี่น้อง เบิ่งก่อน มีหยัง หลุดพี่น้อง หลุดครับ นี่มีแต่เบ็ดเกาะอยู่นี่ หลุดแล้ว บ่แน่ใจว่าหยัง โอเคครับผม เดี๋ยวลุ้นคันข้างหน้าต่อครับผม ดิ้น ดิ้นพี่น้อง อีหยังดิ้น อีหยังดิ้น นั่น มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว สวยๆ เลยครับผม นั่นครับ แต้มนี้สวยๆ พี่น้อง นี่ ตัวงาม เดี๋ยว นี่ครับผม กบใหม่พี่น้องตัวนี้ งามๆ โอเคครับ เก็บก่อนครับผม อ่ะ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ ลุ้นนำกันต่อ อุ้ย สองจุด จุดนี้มีรอยกินครับ สายกระเด็นขึ้นเทิงเลย บ่มีแต้ม อันนี้นิ่ง เหยื่อคือเก่าเลยครับ อยู่ข้างหน้า นี่พี่น้อง อันนี้บ่มีหยัง นิ่งครับ เอ๊ะ แถวนี้เป็นตาได้แฮง เหยื่อคือเก่าเลย <laughs> หอย อันนี้ก็บ่มีหยัง เดี๋ยวเบิ่งเบ็ดปลานำกันครับ อยู่คันแทนี่พี่น้อง นิ่ง มีปลาวะ มีปลาวะ นาเจ้าของเองพี่น้อง เหยื่อหล่อนเบิดครับ <laughs> ปลาอยู่ไส นี่ก็เหยื่อหล่อน บ่มีปลา เหยื่อหล่อน อุ้ย หลังนี้มีปลาบ่ ช่วงก้มๆ โอ้ย บ่มีจักแต้มพี่น้องคันแทนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งคันแทอื่น เดี๋ยวถ้ามีโตมีแต้มเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ โอเคครับผม ลุ้นกันครับ เบิ่งหลังนี้นำกันพี่น้อง โยกแรงเลย นี่ครับ ปลาหยัง นี่ อุ้ย ปลาแต้มแรกพี่น้อง <laughs> โอ้ย เพื่อสิมีแต้ม โตปลาก็ได้ ดำคือมือ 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 โอเคครับผม เก็บปน พี่น้องมาเบิ่งคันนี่ <coughs> ถืกขโมย นี่ครับ รอยเป็นแปนเลยพี่น้อง ก็ที่ว่าถืกขโมยพี่น้องเบิ่งอะไร พี่น้องเบิ่งอะไร นั่น พุงนะครับ อะไร นั่น โอ้ย ถืกขโมย อะไรยังอยู่อยู่ เอานี่ได้พี่น้อง อุ้ย ยังมาขโมย โอ้ยโอ้ยโอ้ย น่าสิเป็นนก น่าสิเป็นนกครับ น่าสิเป็นนกมาจิกกินอะไรพี่น้อง โอเคครับผม <laughs> โอเคครับ หลังนี้เบ็ดหายพี่น้อง เบ็ดกบ หลังนี้เบ็ดกบ ปักไว้นั่น เฉียงมานี่ หายไปไสบัดนี้ เอ้า ตะงึดให้บัดนี้พี่น้อง มีบ่ เฮ้ย ไปไสบุแล้ว บ่เห็นดอกพี่น้อง <laughs> ไปไสบุ หลังเมื่อกี้ก็ถืกนกมาหลอย หลังนี้หายเลย โอเคครับ ไปลุ้นกันต่อครับผม เมื่อกี้เบ็ดกบหายพี่น้อง บัดนี้เบ็ดปลา นี่ ปองใส่อยู่เนี่ย บ่มี โอ้ย ปลากบหนีหรือเอาทั้งเบ็ดพร้อมหรือจั่งใดพี่น้อง เอาเบ็ดหนีพร้อมหรือจั่งใด ผมใส่ไปนี่หลังหนึ่ง ใส่ไว้ตรงนี้ หายอีกแล้ว อยู่ตรงนี้พี่น้องนี่ ผมว่าน่าสิมีคนเอาไปพี่น้อง หายสามหลังแล้ว มันต้องมีคนเอาไปครับ เบ็ดหายติดต่อกันสามหลังเลยครับ โอเคครับ เดี๋ยวเบิ่งกันต่อ อ่ะ เบิ่งอีกแต้มหนึ่งนำกันครับผม เป็นกบครับ เป็นกบ ตัวงามบ่ อ๋อ เบิ่งนี่ นั่นครับพี่น้อง อุ้ย สวยๆ สวยๆ นี่ ไอ้กบใหม่ครับ กบใหม่ปีนี้แหละพี่น้องนี่ นี่ครับ สวยๆ อยู่ กบมีตัวงามพี่น้อง กบมีแต่ตัวงามๆครับแต่ว่า ห่างโตพี่น้องบ่หลายปานใดโอเคครับ ขออนุญาตเก็บครับผม เบิ่งปลาอีกแต้มหนึ่งพี่น้อง ข้างสระครับผม นั่นนั่นนั่นอย่าฟ้าวอย่าฟ้าวใจเย็นๆ ใจเย็นๆนั่นครับผม อุ้ยปากแน่นให้ นี่ ปลาไหมพี่น้อง <laughs> สวรรค์โตปลา โอเคครับ เก็บ เบิ่งเบ็ดปลาอีกหลังหนึ่งน้ำกันครับผมข้างซ้ายพี่น้องเมื่อกี้ดิ้นอยู่ นั่นครับ แม่นอีหยังดิ้น เอา <laughs> เบ็ดปลาดินี่พี่น้อง นี่ โอ้ย บัดใส่เบ็ดปลาพอได้กบพี่น้องนี่สวยงาม อันนี้ใส่เบ็ดปลาครับเสียคนมากินจิ้งหรีด นี่ มากินจิ้งหรีดครับผมนี่งามๆเบ็ดกบไหม ใส่เหยื่อจิ้งหรีดครับ บัดสีมานพี่น้อง อ่ะหมานกบอีกตัวนึงพี่น้องบัดสีได้ครับผมเหยื่อปลาก็ได้กินเหยื่อกินจิ้งหรีดพี่น้อง เหลืออีก3หลังสุดท้ายความหวังหมู่บ้าน อุ้ยกบ กบกบ เอ็งแม่ไปหน้าดิแม่ ครับ อุ้ยนี่ได้พี่น้องนี่ครับนี่ครับ ปลาคอพี่น้องนี่บ่รู้ตุยยัง นี่ครับผม มา อุ้ยอุ้ยพี่น้อง ขั้นเบ็ด เอ้านึกว่าไปแล้ว <laughs> นึกว่าผ้าขั้นเบ็ดไปแล้ว มา ผมนึกว่าผ้าขั้นเบ็ดไป <laughs> นี่ครับผม ตกใจเบิดเลย สวยๆพี่น้องตัวนี้ อีกแต้มหนึ่งโอเคครับ ยามครบเบิดแล้วครับ ยามครบเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้เพิ่มครับได้ปลาช่อนตัวสุดท้ายเมื่อกี้นี่แหละครับผม อ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานนำกันอีกครั้งนึงครับผมผลงานร่วมพี่น้องทั้งกบทั้งปลาเนาะครับผมเนาะโอเคครับผม เรียบร้อยครับผมสำหรับการใส่เบ็ดเหยื่อจิ้งหรีดแล้วก็ใส่เบ็ดกบพี่น้อง เบ็ดกะหีนาอยู่ประมาณจะ60นี่แหละครับประมาณ60ขั้นนี่แหละพี่น้อง กะมีหายพี่น้องของใจแห้ง3หลังครับผม เบ็ดป่าหลังหนึ่งเบ็ดกบ2หลังหาย ของใจแห้งพี่น้องของใจแห้ง กะบ่เป็นหยังครับ ไอ้ที่เหลืออยู่กะยังได้พ่อได้อยู่ได้กินอยู่พี่น้องได้อยู่ได้กินอยู่อ่ะมาเบิ่งน้ำกันครับพี่น้องมาเบิ่งแต้มน้ำกันอีกทีนึง กบจักแต้ม หนึ่ง สอง สาม กบสี่แต้มเด้พี่น้อง กบสี่แต้มนี่ครับ กบสี่แต้มงามๆอยู่ แล้วก็ปลาค่ออีกสาม ปลาค่ออีกสามตัว มินๆตัวหนึ่ง ตัวน้อยอีกสอง นี่ครับ เดี๋ยวปลาค่อผมจะปล่อยลงสาพี่น้องนี่ ปลาค่อสามตัวผมสิปล่อยลงสาครับ เพราะว่าอยู่บ้านก็ขัง <laughs> อยู่บ้านก็ขังไว้พี่น้อง บ่กิน <laughs> หาซื่อๆพี่น้อง อ่ะ แป๊บหนึ่งครับผม อ่ะ นี่ครับผม กบกับตัวงามพี่น้อง มีตัวงาม ตัวงามเลยกบ นี่ครับ ปลาค่อสามแต้มพี่น้อง ปล่อย ปล่อยลงสา ไปหนึ่งแต้ม สองแต้ม สามแต้ม ปล่อยให้ไปออกแม่ออกลูก ออกแม่แพร่พันธุ์พี่น้อง ออกลูกแพร่พันธุ์ ออกแม่แพร่พันธุ์ <laughs> อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็พอได้อยู่ได้กินพี่น้อง เอาไว้แต่กบ เออ มีอีกตัวหนึ่ง ถืกนกขโมยในถุงผมอีกตัวหนึ่งกบพี่น้อง ได้กบห้าตัว เออ ได้กบห้าตัว โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์คือเก่าพี่น้อง ฝากติดตามนำครับ ฝากเป็นกำลังใจช่องน้อยๆพี่น้อง พรานรักหาอยู่หากินพี่น้อง โอเคครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับผม